สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ทาง YouTube Channel นะคะของ Bravo Trade Academy นะคะ Welcome แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์นะคะที่ 7 กรกฎาคมนะคะ แน่นอนค่ะว่าไม่ใช่วันศุกร์ธรรมดาแน่นอนนะคะ จะต้องเป็นวันศุกร์หรรษาค่ะทุกคน เพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์สัปดาห์แรกนะคะของเดือนนะคะ นั่นก็หมายความว่าจะมีข่าว Non-Farm นะคะ <laughs> เป็นไงคะทุกคนตื่นเต้นไหมคะ จริงๆเมื่อวานเนี่ยก็จะมีข่าวเหมือนกันนะคะ เป็น ADP Non Farm นะคะ เหมือนเขาเปรียบเสมือนกับเป็นลูกหรือว่าเป็นน้องของ Non Farm นั่นเองนะคะ action ไปบอกเลยว่าจุกๆนะคะ แล้วเข้ากับแผนนะคะของเราเมื่อวานด้วย โอ้เมื่อวานทุกคนน่าจะพอร์ตเขียวเฟี้ยวฟ้าว TP กันไปรัวๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เข้าเทรดมาด้วยกันนะคะ แล้วก็ TP เนี่ยอย่าลืมพิมพ์ TP คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าแหละจะมี Non-Farm ไม่รู้แหละว่าน้องจะขึ้นนะคะ หรือว่าน้องที่จะเลือกทิศทางในการลงเนี่ย ยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาแชร์มุมมองกันดีกว่านะคะ พาทุกคนไปดูว่ามีโอกาสนะคะ จะเดินทางไปในทิศทางไหนบ้าง แล้วไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงเนี่ย ฉันสามารถเทรดยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูกันค่ะ โอเคชะดานะคะ อยากพาทุกคนเนี่ยลองมาดูนะคะว่าใน time frame day ก่อนเลย จริงๆ time frame day เนี่ยเป็น day ที่เราแบบเราพูดกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเป็น day trade นะคะ ยังไงทุกครั้งเนี่ยที่ทุกคนเทรดเนี่ยอยากให้กลับมามอง day ก่อนนะคะว่า day เมื่อวานเนี่ยเขาปิดยังไงนะคะ พาพี่ๆทุกคนไปดูนะคะว่า day เมื่อวานเนี่ยเห็นไหมคะว่าเขาปิดแบบ มีแรงขายนี่ปิดแบบมีแรงขายนะคะ แล้วมีแรงขายก็มีแรงซื้อนะที่พยายามที่จะแบบขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่ดูจากการปิดแท่งเทียนเนี่ยมีแรงขายที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างแบบเยอะกว่านะคะทุกคนหลายหลายคนเนี่ยอาจจะเรียกแท่งเทียนนี้ว่าแท่งเทียนโดจินั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามองดีๆนะคะ น้องมีความโดจิแบบมีแรงขายมากกว่าเนื่องจากว่าปิดแดงที่มากกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ จริงๆน้องก็มีความก้ำกึ่งนะคะ ว่ามีโอกาสที่จะลงต่อนะคะ หรือมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มองจากภาพ time frame ใหญ่เนี่ยทุกคนทราบกันดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ว่าน้องเนี่ยมีการเดินทางเป็นเทรนขาลงนะคะ อย่างที่เราเนี่ยพูดทุกรอบนะคะว่าเนี่ย day ยังเป็นขาลงอยู่นะทุกคน day ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ แต่สำคัญคือไอ้จุดที่เขาเป็นขาลงอยู่เนี่ยด้านมาติดอยู่ใน demand ก้อนนี้นี่นะคะด้านมาติดอยู่ใน demand ก้อนนี้นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยมีความแบบเด้งขึ้นไป มีความดัวเดียดัวเดียอยู่แถวนี้อยู่นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมามองนี่เลยค่ะ โซนนี้มีการใช้งานหลายรอบแล้วนะ นี่ 1 รอบนะคะ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบ 5 รอบ 6 รอบ 7 รอบแล้วนะคะทุกคน คือมันแบบใช้เยอะมากนะคะ แน่นอนนะคะว่าโซนเนี่ยที่มีการเข้ามา ใช้งานตรงนั้นอะเยอะๆ ความแข็งแรงของโซนเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะ ความแข็งแรงของโซนน้อยลง นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสนะคะที่โซนนี้อาจจะเอาไม่อยู่แล้วก็ได้นะคะ อาจจะเอาไม่อยู่แล้วก็ได้ เนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้มีออเดอร์ซื้อนะคะ ที่หลงเหลืออยู่เยอะขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดเลยนะคะ เป็น key ที่อยากให้พี่ๆเอาไว้ ต่อมานะคะ แล้วมันติดอะไรคะทำไมถึงติดแถวนี้แบบบ่อยจังเลยไม่ยอมไปไหนสักทีนะคะ อันนี้คือเหตุผลเลยค่ะ นี่เลย ตรงนี้นะคะยังมีความติด supply อยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนเห็นไหมทุกครั้งที่ขึ้นมาติดตรงเนี้ยไม่สามารถที่จะขึ้นต่อได้ มาขอบโซนตรงนี้ปุ๊บติดแล้วก็ลง ติดแล้วก็ลงนะคะ แล้วทุกครั้งที่ลงเนี่ยไม่ได้ลงน้อยๆนะ ลงแบบเยอะนะ <laughs> นี่นะคะ ให้ทุกคนดูอย่างชัดเจนเลย ลงเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่ามีความแบบ demand ก็พยายามดัน supply ก็พยายามดันอยู่นะคะ คิดว่าวันนี้แหละน้องจะต้องเลือกทางนะคะว่าเอ้ยสรุปแล้วอยากจะเดินทางไปในทิศทางไหนกันแน่นะคะอ่ะต่อมาเลยนะคะใน supply ก้อนนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะมอง supply ถัดไปได้อีกนะคะ นั่นก็หมายความว่า supply ก้อนนี้เลย ข้างบนนี้เลยนะคะ supply ก้อนนี้เลยนะคะ ที่มีความน่าสนใจ ที่มีความน่าสนใจนะคะ ทุกคนลองสังเกตนะคะว่าตรงเนี้ยกราฟนะคะ พยายามมากๆเลยนะในการที่จะผลักตัวเองขึ้นไปนะคะ สังเกตได้จากภาพนี้เลย มีการพยายามที่จะยก low ขึ้นไปนะคะ พยายามที่จะยก low ขึ้นไป แล้วถ้าเกิดวันนี้นะคะ มีข่าวแล้วเขาสามารถที่จะขึ้นนะคะทำลายนะคะ supply ก้อนนี้ไปได้เนี่ยแน่นอนเลยนะคะว่าเราจะมีพื้นที่ตรงนี้นะคะทุกคนที่ทำให้เราสามารถที่จะ buy สั้นๆเนี่ยไปหา supply ข้างบนได้นะคะ ขอดูกรอบราคานิดนึงนะคะว่า supply ก้อนนี้ถ้ามีโอกาสเดินทางมาถึงเนี่ยก็มีโอกาสเดินทางมาถึง 1950 นะทุกคน 1950 นะคะนี่เลขกลมๆเลขกลมๆนะคะ 1950 จริงๆเหตุผลของการที่มีโอกาสจะผลักตัวขึ้นมาถึงเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์อย่างเงี้ยมันเป็นหลักจิตวิทยาเลยนะคะทุกคนที่อยากฝากไว้นะคะ อยากยกตัวอย่างให้ทุกคนเนี่ยดูว่าเวลาที่เราเนี่ยนะคะซื้อทองคำนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเมื่อก่อนก็ตามนะคะ ที่เขาจะต้องมีการแบบโทรไปซื้อทองหน่อยนะคะว่าแบบขอซื้อทองที่หลายๆคนก็แบบ25,500 25,000 อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะว่าจะลงท้ายด้วย00ทั้งนั้นเลยนะคะ คงจะไม่มีใครนะคะที่จะโทรไปบอกว่าขอซื้อทองหน่อยได้ไหมที่ราคา 25372.xx อะไรเงี้ยเห็นไหมคะว่ามันก็จะไม่ได้มีขนาดนี้นะคะนั่นแหละก็คือมุมมองจิตวิทยานะคะที่หลายๆคนเนี่ยจะมองเลขนะคะทองคำเนี่ยลงท้ายด้วยศูนย์ว่าเขามีโอกาสที่จะมาใช้ตรงนี้ได้นะคะเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อกันแบบบอกกันง่ายๆแหละ1,500 2,500 1,900 อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเลขที่แบบ00ธรรมดานะคะโอเคนะคะแล้วเราย่อยไปดูใน time frame ที่เล็กลงดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง time frame ที่เล็กลงนะคะทุกคนขอเกริ่นทุกคนก่อนเลยว่าแอบพาไปดูเมื่อวานนิดนึงนะคะว่าทำไมแผนถึงมันเป๊ะปังมากๆนะคะจุดนี้เลยนะคะแผนของเราเมื่อวานนี่ชึบชึบ ชึบนะคะ เมื่อวานเราบอกว่าน้องเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะปรับตัวนะคะขึ้นมาหา Pattern QM Sell นะคะทุกคน Pattern QM Sell ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็บอกเอาไว้ใน YouTube ด้วยใช่ไหมคะที่อัดคลิปเมื่อวานเนี่ยจำได้เลยนะคะบอกเอาไว้ว่า 1927 ถึง 1930 นะคะสามารถพิจารณาเทรด sell ตรงนี้ได้นะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะคะ จุดที่น้อง action เนี่ยคือฟึบจุดที่น้อง action ทุกคนเห็นไหมคะ 1927 นี่นะคะถึง 1930 บอกเลยว่าน้อง action แบบสวยมากนะคะทุกคนจุดนี้นะคะ ฟ้าเนี่ยได้ส่ง Telegram ไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ไม่ได้เข้ามาฟังนะคะ มุมมองทองคำนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ใช่นักเรียนของเรานะคะแต่ยังมีการติดตาม Telegram อยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าจุดนี้แหละนะคะโอ้โห ถ้าใครเข้ามานะคะ TP สวยมากนะคะ เมื่อวานเนี่ยให้ TPSL เอาไว้นะคะ 900 จุดนะคะ แต่ปรากฏว่าน้องเนี่ยวิ่งแบบเยอะมากค่ะทุกคนแค่แท่งเดียวนะ ของ H4 เนี่ยทุกคนวิ่งไป 2,400 จุดกันเลยทีเดียวนะคะก็ยินดีกับกำไรของทุกคนด้วยนะคะ มันเป๊ะมากจริงๆนะคะ สวยมากสวยมากนะคะ สำหรับจุดนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับแผนเมื่อวานคือมันเป๊ะมากทุกคนอยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะว่านี่แหละ pattern มันมาแบบง่ายๆ เราเทรดแบบง่ายๆ easy easy <laughs> ใช่ไหมคะ แล้วถ้าใครนะคะสนใจนะคะที่จะเรียนรู้เรื่องของ QM เพิ่มเติมเนี่ยสามารถนะคะไปติดตามนี่แหละ YouTube Channel ของเรานะคะ หรือ Bravo Trade Academy Global นะคะใน Facebook ได้นะคะ ก็จะมีโค้ชฟิล์มนะคะ คนสวยของเราเนี่ยจะพาไปเรียนรู้เรื่องของ QM แบบละเอียดแบบชัดนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่เรื่องของ QM อย่างเดียวนะคะทุกคนหลายๆเรื่องนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ Start to Trade ทุกๆอย่างเนี่ยอยู่ในตรงนั้นหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ มาดูหน่อยซินะคะ หลังจากที่เขา action แบบนี้นะคะ จริงๆฝั่งเนี้ยเขามี supply ด้วยนี่นะคะ เขามี supply นะคะที่ control ราคาน้องอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็น QM sell จริงๆเมื่อวานได้ปลายไส้เลยนะ ลืมบอกไปเลย ปลายไส้แบบโอ้ ถ้าไม่ได้ pending เอาไว้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะทันไหมนะคะ ก็คือเราปลายไส้มากอะสุดปังไปเลยนะคะ พาทุกคนไปดูต่อนะคะว่าตรงนี้แหละมันมี supply ใช่ไหมคะทุกคนมีโอกาสนะคะทุกคนที่วันนี้นะคะ น้องทองคำของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมานะคะ หา supply ก้อนนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเทลงไป อันนี้คือแผนที่ 1 ของวันนี้เลยนะคะ น้องเนี่ยมีโอกาสจะเดินทางนะคะ กลับมาหา supply ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนแล้วสามารถที่จะปรับตัวลงไปได้นะคะ ตอนที่เขาปรับตัวขึ้นไปเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเช็คสัญญาณก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ hidden นะคะ หรือว่าสัญญาณที่มีโอกาสจะไปต่อตามเทรนด์นะคะ ก็สามารถเช็คสัญญาณนี้แล้วก็เข้าเทรดจุดนี้ได้เช่นกันนะคะ กรอบนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1925 ถึง 1935 นะคะ นี่เลยประมาณ 1,000 จุดนะคะ ทุกคนถ้าถามว่าไกลไหมเนี่ยต้องบอกเลยว่านะคะว่ากรอบมันกว้างกรอบมันกว้างนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มีชุดความรู้ในเรื่องของพฤติกรรม confirm นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาณ การกลับตัวนะคะ หรือว่าเป็นพฤติกรรมทองก็ได้ ตรงนี้เนี่ยสามารถนะคะนำไปใช้แล้วก็เข้าเทรด sell ตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะ ภาพแรกเลย ภาพแรกนะคะ ภาพแรกเลยที่อยากฝากทุกคนไว้แล้วแบบมันสวยอะ่ะ ก็อยากให้น้องขึ้นมาเหมือนกันนะคะ มันสวยมาก มันสวยมากนะคะอ่ะฝากราคาไว้ประมาณตรงนี้นะคะ ก่อนจะไปต่อนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนลองดูนะคะ ว่าจุดนี้เนี่ยมันมี demand ด้วยนะ มันมี demand ด้วยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าการเทรด sell เนี่ยมันได้เปรียบมากกว่านะคะ เราก็จะมองเอาไว้นะคะ ว่าจริงๆอ่ะเราก็สามารถเทรด sell ตรงนี้ได้แหละนะคะไอ demand ตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งแหละนะคะ ที่เขาเนี่ยมีการผลักตัวขึ้นไป แต่การเทรด sell ตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเลยว่าอาจจะมี การเช็คสัญญาณหรือว่ารอ confirm เทรดได้เนื่องจากว่ากรอบมันกว้างนั่นเองนะคะ อันนี้แผนแรกของเราวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยย่อยไปดูใน time frame ที่เล็กลงดีกว่านะคะ นั่นก็คือ time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ดูหน่อยซิว่าน้องทำพฤติกรรมอะไร ให้เราสามารถที่จะเข้าเทรดจุดนี้ได้บ้างดูหน่อยนะคะ ขออนุญาตลบโซนข้างล่างนะคะ เพราะมันกว้างนะคะ เดี๋ยวมาตีตรงนี้ให้ทุกคนแทน นี่เป็น demand เหมือนกันนะคะ เป็นชุด demand เหมือนกันนะคะ ที่น้องเนี่ยมีโอกาสจะลงมาได้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าขออธิบายหน้า sell ก่อนนะคะ จุดนี้นะคะ ทุกคนเป็นยังไงคะ คุ้นไหมเอ่ยว่าคือ pattern อะไร คุ้นไหมคะว่าคือ pattern อะไรนะคะ คุ้นไหม นั่นก็คือ QM Sell นั่นเองค่ะทุกคนเห็นไหม มันเจอบ่อยมากเลยนะ QM Sell เจอบ่อยจนแบบ เฮ้ย มันง่ายขนาดนั้นเลยหรอ นะคะ เจอบ่อยมากนะคะ หลายๆคนเนี่ยใช้เป็นท่าไม้ตายของตัวเองเลยนะสำหรับ QM นะคะ QM ไม่ว่าจะ buy จะ sell เนี่ยมีหมดนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ที่ 61.8 ถึง 78.6 นะคะ ก็จะเป็นกรอบราคาที่ 1918 ถึง 1922 กรอบนี้เลย กรอบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ ทุกคนจะได้ไม่สับสน นี่นะคะ อันนี้แหละคือกรอบ QM Sell นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตรงนี้เนี่ยสามารถพิจารณา sell ได้นะคะ ย้ำเลยนะว่าตรงนี้สามารถพิจารณา sell ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการ confirm อะไรเนี่ย ก็สามารถ pending ได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถ pending ได้นะคะ จากจุดนี้เนี่ยถ้าขึ้นไปเนี่ยก็ ไกลเหมือนกันนะคะ ทุกคนประมาณ 1,000 จุดนะคะ แต่สังเกตว่าเห็นไหมว่าแท่งเทียนนะคะ ความยาวตรงนี้ของเขาเยอะมากนะคะทำให้ตรงนี้แหละเขามี gap นะคะในปริมาณที่แบบค่อนข้างเยอะนะคะ ที่เขาเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าเอ้ยSL เนี่ยควรที่จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้เช่นกันนะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้แหละน่าสนใจนะคะ น่าสนใจนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะมองว่าโค้ชคะแล้วโซนข้างบนเนี่ยก็น่า sell โซนข้างล่างเนี่ยก็น่า sell สามารถที่จะพิจารณายังไงได้บ้างคะ ขอแอบบอกแล้วก็กระซิบบอกทุกคนนะคะ นี่เป็น trick มากๆเลยนะคะ เวลาที่เราเทรดนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเล่นเป็นกรอบๆไปนะคะ แล้วก็เล่นเป็นแผนๆไปนะคะสำหรับกรอบแรกของเรานะคะ 1918 ถึง 1922 เนี่ยน้องมาถึงก่อนนะคะ น้องมาถึงก่อนนั่นก็หมายความว่ามีโอกาสเหมือนกันนะคะ ที่จะ action จุดที่ 1 แล้วก็ลงไปเลยนะคะ หรืออาจจะถ้าเกิดว่าจุดที่1เนี่ยเราแพ้ไปนะคะ ก็แค่ขึ้นนะคะ ขึ้นมาเทรดกรอบข้างบนแค่นั้นเองเลยค่ะทุกคน มันง่ายแค่นี้เองนะคะ คือบอกเลยว่า simple มากๆนะคะ เล่นมันกรอบๆไป กรอบแรกเบอร์1ตรงนี้นะคะ เล่นก่อน 1 ครั้ง ถ้าแพ้ก็ขึ้นไปเล่นกรอบข้างบนนะคะ เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดว่าเรารอเกอร์อยู่ข้างบนอย่างเดียวเนี่ย น้องอาจจะ action ตรงเนี้ยลงไปแล้วอ้าวไม่มีชั้นได้ยังไง <laughs> นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเล่นกรอบนี้ก่อนแล้วค่อยไปเล่นกรอบข้างบนนะคะ มันสวยเหมือนกัน มันสวยเหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทองคำนะคะก็ยังมีความแบบ ดัวเดียดัวเดียอยู่เล็กน้อยนะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย เนื่องจากว่าเขาเนี่ย น่าจะอยากสะสมพลังนะคะ แล้วก็มีการพักตัวแหละ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยวิ่งมาเยอะมากนะคะ วันนี้เนี่ยก็ให้เวลาน้องหน่อยนะคะ ให้เวลาน้องหน่อยนะคะ ให้น้องได้เลือกทางนิดนึง ให้น้องได้ดัวเดียดัวเดียนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวคืนนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นวันที่แบบบัวสุขหันษาแน่นอนเลยนะคะ ก็อันนี้เรารอ pattern ก่อนนั่นเองนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ให้กรอบนะคะ กรอบ sell ทุกคนเอาไว้เนี่ยให้เป็น 2 กรอบนะคะ กรอบที่ 1 แล้วก็กรอบที่ 2 นั่นเองนะคะ ส่วนหน้า buy บ้างล่ะโค้ชหน้า buy บ้างล่ะ สามารถที่จะพิจารณา buy ตรงไหนได้บ้างนะคะ ทุกคนเห็นกรอบนี้ไหมทุกคนเห็นกรอบนี้ไหมคะ กรอบเขียวๆข้างล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใหม่นะคะ ยังไม่เคยมีการใช้งานเลยนะคะ ซึ่งกรอบตรงนี้นะคะ ก็อยากบอกทุกคนว่าสามารถเทรดได้เหมือนกันนะคะ ย้ำนะเทรดได้นะคะ ถ้ามีพฤติกรรม confirm เพราะอะไร เพราะว่า time frame day ที่เราไล่กันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาเนี่ยเดินทางเป็นขาลงแบบโอ้ลงลงลงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็การที่เราจะ buy เนี่ยอยากให้เรา confirm นิดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็น QM buy ใน time frame เล็กก็ได้นะคะ เป็นภาพนี้อาจจะเป็น QM buy ใน time frame เล็กก็ได้นะคะ ที่อยากจะบ่งบอกว่าตรงเนี้ยมันจะมีแรงซื้อที่แท้จริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่านั่นแหละมันเป็นการ buy สวนเทรนด์อยากให้เรามันระวัง โอเคเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครนะคะ ยังคิดถึงเลข0อยู่ใช่ไหมเอ้ยเห็นขึ้นมาเห็นพอดีเลยว่ามันมี 1950 ใช่ไหมคะนี่ตรงนี้นะคะทุกคนที่เคยเกริ่นไว้ว่าเนี่ยทำไมน้องถึงชอบมาเลข0นะคะ นี่เลยทุกคนเห็นไหม1930เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่เขามา test บ่อยมากนะคะ มา test บ่อยมาก แล้วไม่สามารถยืนได้นะคะ นั่นก็หมายความว่าแตะปุ๊บขอลง แตะปุ๊บขอลงนะคะ นั่นก็หมายความว่า ไม่สามารถจะไปต่อมากกว่านี้ได้ก็ขอลงก่อนแค่นั้นเองนะคะอ่ะแล้วก็ส่วนจุดที่เราจะ sell นะคะ ในกรอบข้างล่างตรงเนี้ยก็มีเลข0เหมือนกันนะ 1920 นั่นเองนะคะ นี่เห็นไหม คือทุกพันจุดแหละมันจะมีเลขกลมๆอยู่ใช่ไหมคะทุกคนก็สามารถนะคะนำมาเป็นองค์ประกอบในการที่จะพิจารณาเข้าเทรดเนี่ยได้เช่นกันนะคะ แต่ก็ต้องอ้างอิงจากเทคนิคหลักก่อนแค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็มีหลายคนนะคะจะสอบถามกันมาเหมือนกันว่าโค้ชคะแล้วถ้า ข่าวมาปุ๊บนะคะข่าวมาปุ๊บหรืออาจจะไม่ใช่ช่วงข่าวเนาะน้องเนี่ย มีแรงซื้อแบบเยอะมาก มีแรงซื้อแบบเยอะมากทำยังไงได้บ้างนะคะ ตรงนี้เลยค่ะทุกคน ถ้ามีแรงซื้อเยอะมากนะคะทุกคน เรารอนะคะให้เขาเนี่ยทะลุ supply ตรงเนี้ยไปให้ได้ก่อน แล้วรอเขามา test แบบนี้ แล้วเราค่อยพิจารณาย่อ buy กันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากรอบตรงเนี้ยมันจะหายไปหมดแหละ กรอบตรงเนี้ยมันจะหายไปหมดแหละใช่ไหมคะ เราเนี่ยก็เป็นโอกาสเลยแหละที่จะสามารถ buy ขึ้นไป เพื่อที่จะไป sell ใน supply ข้างบนได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละอยากให้ทุกคนเนี่ยวางแผนกับตัวเองไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับแผนที่อธิบายไปเมื่อกี้ด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าไม่ว่าน้องเนี่ยจะเดินทางมาในทิศทางไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะพิจารณาเทรดได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ มีมุมมองประมาณนี้เลยนะคะ ที่อยากให้ทุกคนเอาไว้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ รักและสนุกกับการเทรดนะคะ แล้วก็อยากให้เทรดอย่างระมัดระวัง เนื่องจากว่าวันนี้มีข่าว Non-Farm นะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะสามารถนะคะที่จะไปอัปเดตแผนนะคะ ในช่วงเวลา 2 โมงนะคะ เนื่องจากว่าทาง Bravo เนี่ยก็มีไลฟ์ตั้งแต่ 2 โมงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีไลฟ์ตอน Non-Farm ด้วยใช่ไหมคะคืนนี้ แล้วก็จะมีไลฟ์ของรอบกลางคืนด้วยนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามแผนเพิ่มเติมกันได้นะคะ ก็วันนี้นะคะวันศุกร์หรรษาก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ enjoy กับการเทรดนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ